เมื่อคืนอ่ะ จริงๆนะ
ฝันเหรอ
นอน ไม่นอนไม่หลับเลยอ่ะ
ทำไม
โอ้โห บ้านข้างๆ ห้องข้างๆนะ
ทำไม
ไม่รู้อะไรอ่ะ เขาก็ตอนเช้าอ่ะประมาณตี 3ตี 4นู่น
อืม
เขาว่า ชอบไหม ไม่รู้ซื้อของขวัญอะไรให้เขาอ่ะ ว่าชอบไหม แล้วก็ผู้หญิงบอกว่า
ทำไมฉันไม่ได้ยิน
ฮะ
ทำไมฉันไม่ได้ยิน
เพราะเธอนอนไง แล้วก็บอกว่าชอบ
แล้วทำไมเธอถึงตื่น
ฮะเพราะว่าเสียงของเขาเราให้พูดจบก่อน
ทำไมเธอถึง อ่ะพูด
แล้วก็บอกว่าแล้วผู้ชายบอกว่าชอบไหม แล้วผู้หญิงบอกว่าชอบชอบแล้วก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็อยู่ดีๆก็ผู้ชายก็ อยู่ดีๆก็ตบมือเลยอ่ะ ตบมือแล้วก็บอกว่าชอบไหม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  แล้วผู้หญิงก็เรียกพระเจ้าด้วย Oh my god Oh my god น่าจะเซอร์ไพรส์อ่ะ ใช่ผู้ชายบอกว่าชอบไหมชอบไหมแล้วผู้หญิงบอกว่า Oh my god Oh my god ไม่รู้ทำไมอ่ะ น่าจะเขาเซอร์ไพรส์
เธอหยิบทำไมเธอจะหยิบฉันทำไมเวลาเธอพูด
ไม่ใช่เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าจะออกจากกล้องไงก็ไม่สิ
เธอจะหยิบฉันทำไมเวลาฉันซื้อ
ใช่ฟังก่อน อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าถ้าจะไม่ใช่อยากจะเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ไปเลยนะ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้กันก็ได้
ไม่ใช่ถ้าอยากจะเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ไปเลยแต่ไม่ใช่ตี 4ตี 3แล้วทุกคนนอนอยู่
มาตบมือ
แล้วก็ไม่จำเป็นเป็นตะโกนนั้นนะชอบไหมชอบไหม โอ้ my god Oh my god โอ้ yeah ก็เข้าใจตัวเองชอบมากตัวเองชอบของขวัญเธอมากเลยอ่ะใช่แต่ว่าเป็นหาที่ว่าเราก็นอนอยู่นะก็ต้องเกรงใจด้วยนะ ก็หลังจาก5 นาทีผู้หญิงร้องไห้ ไม่รู้ทำไมล่ะคนเราก็ต้องมีอารมณ์เดียวกันปะ
เออ
แป๊บเดียวก็งี้ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะ
อืมก็ให้ของขวัญวันเกิดกัน
อยาก อะไรนะ
ก็ให้ของขวัญวันเกิดกัน
ไม่ เข้าใจแต่ว่าตีสี่เขาตบมือทำไม ไม่เกรงใจคนอื่นก็นอนเหรอ เราก็นอนดู
เวลาจะให้ของขวัญฉันฉันก็ยังตบมือเลยดีใจ
เธอก็ตบมือนะตบมืออันนี้ก็จบแล้วแต่ของเขาอะตบมือเป็น30
อืม อืม
นาทีเลย อย่างนี้
Burn this motherfucker down.